เคยสงสัยกันบ้างไหมคะว่าทำไมในเว็บไซต์ Alibaba หรือแอป Alibaba เขาจะต้องมีราคาเป็น สอง ราคาด้วยตามภาพเลยนะคะ เขียนว่า สี่สิบเก้าจุดเก้า ยู เอส ดอลลาร์ขีดด้วย เจ็ดสิบเก้าจุดเก้า ยู เอส ดอลลาร์ตรงนี้หมายความว่ายังไงนะคะ แล้วให้ดูข้างล่างด้วยว่าปริมาณการสั่งซื้อขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ ชิ้น ด้วยความที่เว็บไซต์ Alibaba ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ทางคุณแจ็คหม่าเขาสร้างขึ้นมาสำหรับผู้ขายที่ต้องการสั่งซื้อสินค้าจำนวนมาก แล้วนำไปขายต่อในประเทศนั้นๆนะคะ เพราะฉะนั้นในการที่จะขายสินค้าเขาก็จะมีช่วงราคา หมายความว่าถ้าสมมติเราซื้อ สิบ ชิ้น เราอาจจะได้อยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าจุดเก้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อ หนึ่ง ชิ้น แล้วถ้าเกิดเราต้องการที่จะได้ราคา สี่สิบเก้าจุดเก้า ยู เอส ดอลลาร์เราจะต้องซื้อเท่าไหร่นะคะ ซึ่งตรงนี้จะต้องมีการแชทสอบถามคุยกับคนขายนะคะ เนื่องจากว่าราคาที่โชว์หน้าเว็บใน Alibaba แม้กระทั่งในปริมาณการสั่งซื้อขั้นต่ำนะคะ จะไม่ค่อยตรงกันกับความเป็นจริงเท่าไหร่นะคะ อย่างตัวเนี้ยหลังจากที่แอมคุยกับทางคนขาย เขาบอกว่าถ้าเกิดเราต้องการ สี่สิบเก้าจุดเก้า ยู เอส ดอลลาร์เราจะต้องซื้อ หนึ่งร้อย ชิ้นนะคะ สังเกตไหมคะ สิบ ชิ้นกับ หนึ่งร้อย ชิ้น ราคาต่อชิ้นแตกต่างกันมากๆ แล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะคะ ว่าทำไมคนขายใน Shopee Lazada ทำไมเขาถึงขายได้ราคาถูกนะคะ เหมือนที่แอมเคยบอกใครที่มีต้นทุนสูง ซื้อสินค้าจำนวนมาก เขาจะได้ราคาต้นทุนต่อหน่วยถูก ทำให้ทำให้เขาสามารถที่จะไปขายต่อแล้วก็ได้กำไรมากกว่า คนที่มีต้นทุนน้อย ซื้อจำนวนน้อย ราคาต่อหน่วยจะสูงขึ้นนะคะสำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับการสั่งซื้อสินค้าผ่านเว็บไซต์ Alibaba นะคะ สามารถที่จะคอมเมนต์สอบถามมาได้ แล้วก็สามารถที่จะกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้นะคะ สวัสดีค่ะ